มากราบหลวงพ่อ ตอนนี้มันท้อเจ้าค่ะ ลูกหมดปัญญา
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระวันนี้ผมจะมาทำการแกะคระเนื้อพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับกับพระขุนแผนมหาภูตพรายทองคำหลวงพ่อรวยอัคสาโรวัดมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับนะพระรุ่นนี้นะครับนะรายการลุ้นเต็มหมดเรียบร้อย100ลุ้นนะครับรายการแถมยกลังก็มีคนจองแล้วนะครับนะก็คือไม่มีเหลือแล้วนะครับนะลูกค้าไม่ต้องทักมาไม่ต้องติดต่อมานะครับนะคือมีเจ้าของหมดแล้วนะครับอันนี้เรียนให้ทราบนะครับนะสำหรับพระรุ่นนี้นะครับจัดสร้างน้อยนะครับเพียงแค่ 7,000 องค์เท่านั้นนะครับนะแล้วก็มีมวลสารต่างๆมากมายนะครับหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคือ ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองครับนะแล้วก็มีมวลสารว่านศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิคณาจารย์อีกทั่วฟ้าเมืองไทยครับนะรับรองว่าและยังเป็นการปั๊มแบบเป็นผงน้ำมันนะฮะผงน้ำมันโบราณนะครับเป็นการปั๊มด้วยกรรมวิธีโบราณนะครับนะเป็นพระขุนแผนเป็นสายพรายนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับพุทธคุณพระขุนแผนนะครับก็เป็นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายดีโชคลาภนะครับนะใครที่นะฮะเป็นคนหนุ่มคนสาวก็ดีนะครับยังไม่มีแฟนนะครับหรือว่าเป็นพ่อค้าวาทีก็ดีนะครับนะโบราณเขาบอกว่าห้อยขุนแผนศักดิ์สาลิกามีเมตตามหาเสน่ห์นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะรายการแถมยกลังให้ดูก่อนนะครับนี่คือรายการแถมยกลังเนาะนะครับ เป็นตัวฝังตะกรุดนะครับ ตะกรุดเงิน9ดอกนะครับซึ่งผมก็แบ่งลูกค้าผมไปนะครับราคาเบาๆนะครับก็แบ่งเข้าไปแล้วแหละนะครับนะผมจริงๆเนี่ย ผมว่าจะเก็บแอบเก็บไว้สัก3ลุ้นนะครับนะวันนั้นเหลือ3ลุ้นรายการลุ้นมีลูกค้าคนหนึ่งมาถามผมว่า เหลือหรือเปล่านะ ซึ่งผมเป็นคน ผมถือศีลห้าเนาะลูกค้าเนาะผมโกหกไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องจำใจบอกไปว่าเหลือ3รุ่นทั้งที่ผมไม่อยากจะบอกนะผมว่าจะเก็บไว้สุดท้ายเลยไม่เหลือเลยนะครับนะรุ่นนี้ผมอยากจะเก็บไว้นะครับแต่นะฮะนะครับอันนี้คือรายการแถมยกลังเนาะมีลูกค้านะครับ จองไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นนะครับใน1ลังนะครับอ่ะฮะอันนี้คือใบรายการนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับ อ่ะนะครับนี่คือถุงซีลนะครับ หุ้มด้านนอกนะครับ นี่คือใบรายการนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะลังให้ดูก่อนนะครับ โหแกะยากเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ โอเคปึ๊บ อ่ะนะครับเปิดขึ้นมานะครับลักษณะของกล่องนะครับนะเขาการันตีนะครับการันตี ตะกรุดทองคำนะครับเขาการันตีตะกรุดทองคำในลังนะครับนะฮะเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับตะกรุดทองคำนะครับ4องค์นะครับนะฮะที่ผมจำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่มัดยางนี่คือคงเป็นตะกรุดทองคำนะฮะใช่เปล่านะครับ นะฮะ1 2 3 4 5โอ้โหตะกรุดทองคำถึง5 6องค์เลยแหละฮะ การันตีตะกรุดทองคำนะครับ6องค์นะครับนี่เห็นไหมนะครับนะชัดเจนนะครับนะ แต่ในรายการบอก4นะฮะแต่ว่า อันนี้น่าจะ6องค์นะครับน่าจะเซอร์ไพรส์เรานะครับ นะฮะนี่คือรายการตะกรุดทองคำนะครับนะฮะ อันนี้ตามนี้เนาะนะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับหุ้มซีลอย่างดีนะครับนะฮะ ไม่มีปัญหาไม่ดราม่าอย่างแน่นอนนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแกะคระเนื้อเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับอ๋อเขามีมัดมาอีกนะฮะ มีมัดยางอีกด้านในนะครับ น่าจะเป็นอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเขาตามใบรายการนะครับเขาบอกว่าการันตีนะครับ ตะกรุดทองคำ4องค์นะครับแล้วก็ปิดทองคำแท้ในพิมพ์นะครับ6องค์นะครับรวมแล้วก็จะประมาณ10องค์นะครับที่เขาการันตีนะครับ โอเคผมขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับนะฮะโอเคนะครับ คละเลยนะครับนะคละเลยนะครับขออนุญาตไม่คละแรงนะครับขออนุญาตทำการคละเบาๆนะครับเนื่องจากเป็นพระผงเนาะ ป้องกันเกิดความเสียหายต่อวัตถุมงคลนะครับนะแต่ลูกค้าเช่าหากับผมนะครับมั่นใจได้เลยนะครับนะผมแจ้งอีกครั้งนะครับว่ารายการลุ้นนะครับนะ ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้นะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับนะไม่ต้องติดต่อมานะครับนะถึงติดต่อมาผมก็ไม่มีให้นะครับ <laughs> นะครับนะคือเต็มหมดแล้วนะครับ ยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้เปิดจองไม่ถึง24ชั่วโมงครับ ผมเท่าที่ผมนับดูประมาณ20ชั่วโมงนะครับยอดจองเต็มนะครับไม่ถึง1วันนะครับ โอเคนะครับนะ คระเท่านี้พอนะครับนะเพื่อความชัดเจนนะครับและโปร่งใสในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันพฤหัสนะครับเนื่องจากว่านะฮะช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับนะจัดส่งไม่ได้แล้วนะครับพระมาถึงตอนมืดค่ำนะครับผมจะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับส่วนใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกส่วนใครยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกล้องให้ดูนะกันช้าๆนะครับนะใครยังไม่ได้เลือกเบอร์ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับใครจะประสงค์เลือกเบอร์เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งเลยแล้วกันนะครับนะเบอร์ที่มีคนจองแล้วนะครับคือเบอร์ 18 นะครับ เบอร์ 13 นะฮะเบอร์ 15 เบอร์ 6 นะครับเบอร์ 9 นะครับเบอร์ 11 เบอร์ 45 เบอร์ 56 นะครับเบอร์ 4 เบอร์ 8 นะครับแล้วก็เบอร์ 88 นะครับแล้วก็เบอร์ 36 นะครับ แล้วก็เบอร์ 19 นะครับเบอร์ 29 แล้วก็เบอร์ 10 นะครับนอกนั้นว่างนะครับใครจะเลือกเบอร์นะครับนะก็เลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ให้ที่หน้าจอก็แล้วกันเนาะเบอร์ที่มีคนเลือกแล้วเนาะนะครับนะโอเคนะครับนะฮะแจ้งนะครับว่ารายการลุ้นที่ท่านเห็นอยู่นี้100ลุ้นยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยแม้กระทั่งรายการแถมยกลังนะครับไม่ต้องติดต่อมาเนาะให้ติดต่อมาเฉพาะคนที่ต้องการจะเลือกเบอร์คนที่เขาจองไว้แล้วใครที่ไม่ได้จองนะไม่ต้องติดต่อมาเพราะว่ายอดเต็มหมดเรียบร้อยไม่เหลือ สักลุ้นเลยนะครับนะโอเคนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับผมจะส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมจะทำการแพ็คของเนาะนะครับใครจะเลือกเบอร์ก็ติดต่อเข้ามานะครับใครไม่เลือกเลยผมก็จะแพ็คให้เลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ